ต้นครับสำหรับงานวันนี้ครับผมพูดถึงเป็นไงบ้างครับมาเดี๋ยวเราจะเริ่มเริ่มเดินพรมแดงกันด้วย
ก็ขอบคุณมากเป็นเกียรติมากที่ได้มาเดินพรมแดงนะครับเพราะในชีวิตก็เดินพรมแดงไม่กี่ครั้ง
<laughs> เอออย่าง
ครับ
อย่างทั้งคู่วันนี้มาในธีมอะไรยังไงครับแบบโอ้
วันนี้เรา
น่าจะ two-tone ครับขาวแบบขาวมืดกับสว่างอะไรประมาณนี้ฮะ
ใช
อ่า
่ ก็ตรงตามธีมอยู่ เพราะว่าเรามีความดำกับทองอยู่ด้วย
ครับ
มีแบบนัดแนะอะไรยังไงกันไหมว่าวันนี้เออฉันใส่เพชรถ้าเธอใส่ทองมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็พูดพูดกันนะว่าใส่อะไรกันแต่งยังไงกันอะไรเงี้ย
ก็เพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าไม่ได้ออก
อ่า
<laughs> สักพักแล้ว
เออ
ตื่นเต้นได้ออกด้วยกันด้วยนะ
อืม
นึกว่าไม่พูดก็รู้ใจอยู่แล้ว
อ่า
ครับ
<laughs> ไม่ออกงานด้วยกันนานขนาดไหนแล้วครับ
ก็สักพักแล้ว
สักพักหนึ่งเลยครับใช่
เออ ยังไงแต่แต่ละคนแบบมีอีเวนต์แยกกันอย่างนี้เหรอ
ว่างว่างไม่ค่อยตรงกันอะไรเงี้ยผมทำงานต้นไปเกาหลีอะไรเงี้ย <laughs> ก็ไม่ไม่ค่อยได้ตรงกันเท่าไหร่ใช่
เออ เออ เขามีอะไรมาฝากเราไหมจากเกาหลี
มีแต่ว่ายังไม่ได้เจอน้องสักทีก็เลยยังไม่ได้ให้เขายังไม่ได้เอาให้ผมอะไรเงี้ย
เออ เดี๋ยวเขาไปแกะกันให้แฟนๆได้เห็นพร้อมๆกันในโซเชียลเนาะ
ครับ
เองนิตยสารต่างๆเองที่แบบเรียกว่าแบบเดินเดินหน้าเองพี่จุนพี่ต้นครับเราก็เป็นไอดอลด้วยเออฝากแฟนๆนิดนึงแล้วได้ติดตามนิตยสารกัน
ครับ ก็ขอฝากนิตยสารมียูด้วยนะครับผมก็พวกเราก็ไปถ่ายปกมาด้วยเหมือนกันครับใช่ก็รู้สึกการทำงานก็สนุกมากครับ
เรียบร้อยแล้ว
ได้ถ่ายกับน้องแมนยูนะครับ ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามด้วยนะครับ ในนิตยสารเนี่ยก็จะมีความน่ารักนะครับ ระหว่างน้องๆกับพวกเราเนาะ
ใช่
ใช่ก็ไปติดตามกันเยอะๆนะครับ
ฝากซื้อกันด้วยนะครับซื้อกันเยอะๆเลย
ใช่
อย่างหลายคนชอบถามว่าใกล้ปีใหม่แล้วมี plan มีเพลินไปเที่ยวที่ไหนกันไหมทั้งสองคนหรือว่าไปทำกิจกรรมที่ไหนกันยังไงบ้าง
ถ้าไม่ติดงานก็คงพากันไปเที่ยวแหละครับ
เออเออ
<laughs> แต่ไม่รู้ว่าช่วงนั้นจะติดงานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับ
เห็นกันน้องบอกว่าอ่ะอยากจะไปแบบไปดูแสงแรกของวันที่หนึ่งมกราคม
วันที่หนึ่ง
เออเราพร้อมนะถ้าเกิดว่าเขาชวน
พร้อมครับถ้าผมไม่หลับก่อน <laughs> ผมนอนเร็วด้วยผม
<laughs> ตอนเช้าไงวันเช้าวันเช้าวันเช้าอยู่
ผมนอนเร็วอ๋อมันเช้าอ๋อมันเช้าใช่
เออไปภูเขาอย่างเงี้ยเราแบบ happy อยู่แล้วไหมกับเรื่องเที่ยวธรรมชาติ
happy happy ครับเขาค้อนี่อากาศดีเลยครับผมแสงแรกสวยๆมีหมอกด้วย
เออ เออพี่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ไปอยากให้ไปที่ไหนพี่พี่ต้น
ไปเหนือไปเหนือเหนือหน่อย
ไปเหนือใช่ไหมนี่ผมยังไม่ค่อยได้ไปเหนือเลยก็อยากอยากไปเหนือสักครั้งเหมือนกันแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
ช่วงนี้เขาเรียกว่าโควิดมันก็เบาๆลงได้เที่ยวกันเต็ม
ใช่
ได้เที่ยวแล้ว
ที่เนาะ
อากาศดีด้วยที่เชียงใหม่ครับ
เดี๋ยวเขาก็มีแผนไปเที่ยวเกาหลีเนี่ย
อ่า
เออ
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 สลับกันไป
ใช่สลับกัน
เออเออนั่นแหละครับแล้วทีนี้นอกจากเที่ยวแล้วมีแบบชวนครอบครัวครอบครัวใดๆไปยังไงไปไหมฮะ
อ๋อก็ต้องมีบ้าง
ชวนที่บ้านไปอยู่แล้วฮะก็ถ้าไม่ติดงานก็คงชวนที่บ้านไปออกทริปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับพาไปพักผ่อนบ้างอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าจะไปจังหวัดไหนเหมือนกันก็คงหาอีกทีหนึ่ง
อืมอย่างตอนนี้เอง plan งานปีหน้าของเราคิวยาวไปถึงไหนยังไงกันแล้วหรือยัง
อันนี้ต้องถามผู้จัดการแล้วว่าเขาเป็นคนวางแผนหมดเลย <laughs> เพราะผมแค่ทำอย่างเดียวแต่มีมีมาเรื่อยๆครับผมกับต้นทั้งคู่เลยครับ
เออ เห็นอย่างล่าสุดก็มีแบบไปถ่ายแบบของมียูมาด้วย ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าใช่
อ่าเป็นไงครับเล่าบรรยากาศกันนิดนึง
สนุกปกติอะถ่ายแบบก็จะสองคนใช่ไหมแต่นี้มีน้องแมนยูมาด้วยใช่ไหมก็เออแปลกดีน้องก็น่ารักดีมาถ่ายกับเด็กอะไรเงี้ยน่ารักดีสนุกดี
โอเคเนี่ยเหมือนแบบว่างานเยอะมากบางทีเราแบบอาจจะไม่ค่อยมี moment หวานๆหรือเติมความหวานให้กันอย่างเงี้ยค่ะจะมี
ครับ
plan ที่จะไปเติมความหวานให้กันแบบเร็วๆนี้ไหม
นี่ถ้าใครส่องไอจีก็เราก็ไปตีแบดกันอยู่บ่อย
อ่ะ ใช่ครับ
เอามันหวานใช่ไหมตีแบบบ่อยๆเนี่ย
มันก็มีครับ
ๆใช่ครับก็พากันไปตีแบดไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยนัดเจอกันอยู่แล้วปกติอาจจะถ่ายลงบ้างไม่ได้ถ่ายลงบ้างประมาณนี้
ใช่ใช่ใช่
เออแต่เขาก็อยากเห็นกันเยอะๆอยากไปมุมสวีทเยอะๆอย่างเงี้ย
ไว้จะ
ได้ไว้จะอัพอัพมาให้ดูเยอะ
ถ่ายลงไป <laughs> ไว้จะอัพลงไป
อย่างการตีแบดสองคนนี่คืออยู่ฝ่ายเดียวกันหรือว่าแบบเอ้ย
เราก็สู้กัน
ต้องสู้กัน
ๆอ๋อเราก็มีอยู่ฝ่ายเดียวกันก็มีครับแล้วก็แบบว่าคนละฝั่งก็มีบางทีเราก็จะวนๆกันไป
อ่า
เพราะว่าตีกันทั้งซีรีส์เลย
เออ
ใช่
นัดกันไปนักแสดงกันหมดเลยก็ไปตีตี
สองคนใครมือหนักกว่ากันอ่าจริงเหรอ
นี่เขาเขาตีแบดเขาเรียนตีแบดมาตั้งแต่เด็กนะ
อ่า
ผมก็ตีงูปลาปลา
แต่เดี๋ยวนี้ก็เก่งขึ้นนะครับผมมาตีบ่อยตีบ่อย
อ่า
โดนป้ายยาให้ไปซื้อรองเท้าไปซื้อแบตอะไรกัน
เออ ก็ไม่ต้องถามต่อหมดกับ accessory ของการตีแบดไปเยอะขนาดไหน
ใช่
ผมมันไม่เยอะมาก
เออ
แต่ต้นเนี่ยเยอะมาก
อ่าอ่าอย่างพี่พี่พี่ต้นพี่ต้นหมดอะไรไปบ้างยังไงบ้าง
หมดอยู่ ก็ผมก็ไปซื้อรองเท้าซื้อไม้ใช่
ล่าสุดก็ ไม้ ผมตีกับเขาหลายครั้งนี่เขาซื้อไม้ใหม่ตลอดเลยบอก
เออ
อันนี้เหมือนเราตามใจต้นแล้วต้นชอบตีแบดแล้วมีอะไรที่เราอยากให้ต้นมาทำอะไรด้วยไหมคะเป็นกิจกรรมของเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงกินเลยนะเขาชอบกินชอบกิน
<laughs> ไม่
ว่าพอตีเสร็จไปกินนี่ป่ะร้าน
เออ
ใช่ใช่
นี้อร่อยร้านนี้อร่อยแล้วก็ก็พาไปกิน
อ่าก็คือผัดกันตามใจอะเนาะ
ใช่ว่าปกติพี่ยุ่นจะแบบตีเสร็จแล้วมันดึกแล้วปกติจะกลับมานอนแล้วแต่ก็พอตีเสร็จแล้วก็มีกลับมากิน
ผัดกัน
<laughs> ก็มากินข้าวก่อน
จะได้อยู่ด้วยกันยาวๆนานๆหรือเปล่าหรือว่ายังไงคะ
อะอะไรนะครับ
<laughs> จะได้อยู่ด้วยกันนานๆหรือ
ใช่มาแล้วนะ
อ๋
เปล่า
ใช่มาแล้วนะ
อใช่ครับใช่
สถานสถานะแบบชี้ชัดคลุมเครือมานานแล้ว
อ่า
ถามได้ดิเราอ่ะเออก็ถามสินั่นแหละครับยังไงแฟนๆก็แบบเออยังไงสถานะของเรา
ถามครับ
เขาเขาอยากขอชัดๆขอชัดๆ
เออเขาอยากขอขอขอแบบชัดๆคำตอบชัดๆพร้อมๆกันได้กันถูกเออ
ชัดๆเลยเหรอ
เขาจะตีกันแล้วพวกเราแหละ
เกรงใจน้องมาก
หมายถึงอะไรครับหมายถึงเอาชัดๆเลยเหรอ
อ๋อชัดๆเลยครับผมเออ
ชัดเลย
เออยังไงดี
อ่ะ
อยู่ด้วยกันก็ happy ครับเขาอยู่ด้วยกันตลอดประมาณนั้นเลยฮะสถานะก็เคยพูดมาแล้วก็
ใช่บางทีคนเรามันแบบว่าเขาเรียกอะไรนะแบบว่าความชัดเจนมันอยู่ที่การกระทำมากกว่าคำพูดไหม
ครับ
เราก็ต้องรอดูกันไป
แล้วการกระทำ การกระทำทุกวันนี้ชัดไหมคะต้น
ผมว่าพี่ยุ่นเขาก็ค่อนข้างที่จะใส่ใจหรืออะไรอยู่นะครับผมก็คิดว่าเขาก็แบบว่ามีความรู้สึกดีๆก็ก็รู้สึกว่าเออมันมันชัดอยู่ที่แบบพี่เขารู้สึกห่วงใยอะไรเงี้ย
การที่ชวนคนหนึ่งออกไปตลอดแล้วเขารับปากตลอดก็คงชัดแล้วล่ะ
ก็ชัดอะเนาะก็เรียก
<laughs>
เออ
แฟนก็ได้แล้วเนาะเนาะ
เนาะเลยเหรอเนาะ
<laughs>
อ่า
เนาะเนาะเอออ่าอ่าชัดเนาะอ่าจะโดนจี้หัวตรงนี้แหละ